ครับครับสวัสดีครับตอนเย็นๆนะครับวันนี้ <laughs> รถ Tiger ครับ Toyota Tiger Cab เครื่อง 5L คันนี้ 1996 ครับคันนี้อายุก็นานแล้วครับผม วันนี้ทำความสูงที่3 นิ้วนะครับด้วยปีกนกปรับองศานะครับผม ยางเป็นยางเบอร์33นะครับ นะฮะ สัดส่วนความสูง ก็จะดูแบบลอยๆหน่อยนึงครับ เอ้า หายไปไหนแล้วเนี่ย โอ้ยมานี่ <laughs> โอ้ยมาทำงานก่อนสิ <laughs> นะครับก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับมืดๆอีกวันหนึ่งแต่เราก็เคลียร์ให้จบเลยนะครับผมสำหรับ แฟนตัวจริงเรามาใช้บริการเราก็จัดให้เต็มที่ ไม่ให้ผิดหวังแน่นอนนะครับรายละเอียดลึกๆก็ ไม่ให้พลาดเหมือนเดิมนะครับผมจัดให้ไม่มีปัญหานะครับผม รายละเอียดก็อย่างเช่นพวก ต่างๆระบบช่วงล่างที่มีอยู่ปุ๊บนะครับ ทางเรา Handmade จัด แบบไม่ให้พลาดเลยนะครับผมไม่ให้ผิดหวัง นะครับผม ความสูงลอยๆดีนิดนึงนะครับ การขับขี่ดีเยี่ยม ชุดยกของเราเป็นยังไง แข็งแรงหรือเปล่า โอเค อ่ะเดี๋ยวมาดูเนื้องานกันหน่อย นะครับ มา เลย นะครับปีกนกปรับองศาของเราครับนี่ เดี๋ยวดูที่เนื้อล้อเลยครับ ล้อ MT ครับ ยางเป็นยางฟู เอล ฮะ ไม่ใช่ครับ อ่านว่ายังไงก็ว่ากันไปนะตามนี้ เนี่ยครับMT ฮะ10เบอร์33คูณ 12.5 ครับ R20 นี่เลย โอเคเสร็จแล้วมาเดี๋ยวดูเนื้ออีกนิดนึงครับ นี่เลย ชุด drop เพลาครับ ด้วยระดับความชันของเพลาที่ปรับขึ้นให้ลอยๆนะครับ นะครับตอนนี้ล้อลอยอยู่นิดๆ ได้เลย โอเค เดี๋ยวดูข้างหลังกันก่อนอย่าเพิ่งไป นี่เลยเนื้องานปีกนก ก็ลองปรับองศาครับนี่เลย นี่ครับ โอเค เสร็จแล้ว มาเลย มา เอา มา
ขอบคุณครับ